แม่คำใสได้อะไร ใครผู้ใหญ่ใจดี ส่งอะไรมาให้แม่คำใสนะคะ
ได้อะไรป้าคำใส
ถามว่าป้าแสงได้อะไร
อยากได้อะไร
ไปขอเอา
นึกอยู่ในใจก็เก็บเงินหยอดแป้งๆนี่คิดว่า2 ปีคงจะได้
แม่คำใสได้ตู้เย็นเนาะ
แต่ได้ 1 ปีแล้ว ก็เลยบอกว่าขอปู่สิอยากได้อะไร ก็เลยว่าสาธุท่านปู่ แกงมันบูดมันเน่า คือเวลาทำกับข้าวแล้วมันเหลือแล้วก็อยากมีตู้เย็นขอให้ได้ตู้เย็นเถิดปู่ แล้ววันนี้ได้จริงๆโอ้โห
ใช่เหรอ ขออะไรก็ได้
สรุปแล้วเป็นของ
ทำไมไม่ขอรางวัลที่หนึ่ง
และสรุปเป็นของ
ป้าคำใสหรือเปล่า
ของพ่อฟื้น
โอ้ยของพ่อฟื้นก็ช่างป้าคำใสจะใช้
เราจะตกใจ
ก็อยู่ด้วยกันอยู่เนาะ
ก็อยู่ด้วยกันอยู่ไม่เป็นไร
ไปเชิญครับยกเอาสิ
ไปเชิญค่ะยกเอาเลย
เอาไปยกเอาเลยไม่ได้มันใหญ่
เขามาส่งให้แล้วอ่ะ
ตู้เย็นใครเหรอแม่คำใส
เอาตู้เย็นพ่อฟื้น
ของพ่อฟื้น โอ
มาลงนี่บ่แม่
้
พ่อฟื้นไม่ยกลงมานี่เลยครับ
มาไว้ซะก่อนเนาะเราค่อยเอาไปทีหลัง
พ่อเปา พ่อฟื้นเหรอ
พ่อฟื้นไม่อยู่พ่อ
นี่พ่อฟื้นอ่ะพ่อฟื้น
ยกได้
นั่นหนุ่มเขายกคนเดียวก็ได้
โอ้
โอ้
พลังพลังพลังโอ้โห
เอาลงมองนี่ละ
ในร้านเลย
มาลาดมาเลย
ลงหน้านี่เลย
ไว้ตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวได้แกะเลย
เอา
แกะเลย
ในร้านนี่แหละ
โอ้โหใหญ่มากเลย
ไปไม่เป็นแล้วแม่ใหญ่มากเลย
นั่งพอดีเลย
ไปไม่เป็นจริงๆนะคะ
เขามีอะไรกัน
แม่
บอกแล้วอยากได้อะไรให้ขอเมื่อเช้า
คำใส
ให้
นี้
ขอไว้อยากได้
ทายว่าสีอะไร
ทำไมขอของเล็กจัง
ตู้เย็นตู้เย็นมาเลย
ให้ทายสีอะไรจะให้ทาย
เหรอ ขอกับปู่เหรอพี่
อันนี้จะเป็นสี
ทองกับปูได้เลยเนาะ
แม่
ครีมฮะ
ขอกับปู่หรือว่าขอกับใคร
โอ้นางรำเรา
ขอกับปู
ดีใจกับพ่อฟื้นด้วย
โอ้เดี๋ยวจะขอบ้าง
หนูมีรำเหรอลูก ใครผิดแล้วลูก
โอ้ ไม่คิดจริงๆนะว่า
สาธุสาธุ
โอ้เท่ายายเลย
ก็เลยอนุวัฒน์คิดว่าเอ๊ะอนุวัฒน์ทำไมให้ขอว่าคงจะพระเอกขี่ม้าขาวนี่ขออะไรคงจะได้ละมั้
ไม่ใช่ผมบอกให้ขอจะขออะไรให้ขอปูถ้าอยากได้อะไร
ง ก็อยากได้ตู้เย็นที่สุด
พออยากได้ตู้เย็นปุ๊บพอบ่ายมาตอนบ่ายมาป้ากระดกวันป้าหน่อยผมบอกปุ้งเข้ามาบอกไปซื้อตู้เย็นให้
เพราะว่า
แม่
ป้าคำใส
มายืนตรงนี้หน่อย
ตอนนั้นน่ะ
มายืนตรงนี้หน่อย
ซื้อตู้เย็นให้พ่อฟื้น
มายืน
คุณอะไรนะคะ
เหมือนกับว่า
ป้าหน่อยกระดกวัน
ป้าหน่อย
สันหลัง
อ๋อป้าหน่อยนะคะขอบคุณนะคะ
มันวูบวาบนะคะเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยว
สันหลังเหมือนกับว่ามันวูบวาบลงไปเลยนะ
โอ้
เย็นสันหลัง
เย็น
โห
ว่าขนาดนี้เลยเหรอแม่
เย็นสันหลัง
เรื่องจริงๆเพราะเพิ่งมาบ่ายนี้เองนะครับพอขอตั้งแต่เช้าแล้วเขาขอตั้งแต่เช้าแล้ว
ก็ขอเช้านี้นะคะ
ขอได้ทันใจ
ขอได้ใช่ไหมครับ
ขอได้ครับขอได้เป็นคน
แล้วลุงจิมจะขออะไร
ขอได้สวน
เอ้าก็อยากได้จริงๆนะตู้เย็นนี่
แม่
เออ
วันนั้นน่ะทำกับข้าวมันเหลือก็เลยบอกว่าลุงหวางเอาขอฝากตู้เย็นน้อยเอาไปใส่ตู้เย็นลุงหวางบอกว่ามันไม่เสียหรอกเอาไว้นี่แหละตื่นเช้ามามันเป็นฟองเลยกินไม่
นะครับ
โอ้นั่นแหละแม่
ได้
เอาอย่างนี้ครับหน่อย
เป็นฟองยิ่งอร่อย
ก็ขอขอบพระคุณป้าหน่อยนะคะ
ครับ
ที่ซื้อตู้เย็นให้ป้าคำใสป้าคำใสก็จะได้กินน้ำเย็นแล้วของที่ซื้อมาถ้ามันเหลือก็เอาใส่ตู้เย็นนะคะ
ลูกก็จะได้กินด้วยแล้วตอนนี้
ก็ขอบคุณมากขอให้
ขอบคุณครับ
ป้าหน่อยมีความสุขความเจริญขอให้เงินไหลนองทองไหลมาล้านเท่านะคะ ขอให้กลับไปหาคุณป้าหน่อย ขอให้เงินท่วมหัวป้าหน่อยเด้อขอให้ครอบครัวของป้าหน่อย
สาธุ
ยังไม่จบ
มีความสุข
ยังไม่ถึงสี่ทิศแจทางอยู่
มีความสุขมีความเจริญ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานะคะ
ต้องสี่ทิศด้วยนะ
แล้วก็ครอบครัวของป้าหน่อยขอให้มีความอบอุ่น ด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไปเถินนะคะ
เงินไหลนอง สาธุ
อุ้ย
แม่
ใจเต้นเลยนะคะ
มายืนตรงนี้หน่อย
ให้ไปถือหน่อยให้ไปลูกหน่อย
ให้แกมายืนจับหน่อยจะถ่ายเอา ให้แกมายืน
เดี๋ยวเอาเปิดหน่อยเปิดกล่องหน่อยเปิดกล่อง
แม่มายืน
เดี๋ยวเปิดของเจ้า
หน่อย
แม่มายืนตรง
นะ
ไปเปิดหน่อย
นี้
มา
ไปเปิดดูสี
มา
เร็ว
อะไรผมยังไม่รู้เลยผมยังไม่เห็น
นะคะ เปิดเร็ว
ไม่แบ่งให้ค่อย
อ่ะเปิดตรงไหน
มาเปิดมา
เห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะเปิดเลย
เอาก็เปิดกล่องนี้ได้ไง
เปิดเลย
ตัดเชือก
เปิดตรงไหน
เปิดตรงนั้นเอาเชือกออก
โอ้ยเอาเสือกออกเลยเนาะ
แล้วถอดขึ้นเลยเขานั่นน่ะ
เลยครับโอ้
ยกขึ้นข้างบน
ยกขึ้นเลย
แล้วก็ยกขึ้น
ยกขึ้นเลย
ยกขึ้นสลุปเลยยกอันนั้นขึ้นเลยดึง
โอ้โห
ยกขึ้นเลยโอ้
ขึ้นนั่นแหละอ่ะเต้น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 
โอ้โห
มันชนถังหลังคาจะทำไงเนี่ยมันออก
โอ้
ย
ไม่ได้นี่
โอ้โห
มันออกไม่ได้จะทำไงนี่
ต้องใหญ่นะคะทำ
เสียบอยทำไง
ล้ม
ไงได้เฮียบอย
สวยมาก
สี
เออ
สวยมากเลยนะคะ
สีอะไรเนาะนี่
สีเงิน
แม่มายืนอยู่ฝั่งนู้นแม่น่ะ
ไปยืนคู่หน่อยครับยืนโอ้เขาให้ใส่เฉพาะแอปเปิลนะเพราะเนี่ยมีบอกใส่แอปเปิลมากัน
พูดไม่ถูกพูดไม่ถูก เดี๋ยว ขอก่อน
ได้ดีใจ
ชื่นใจนะคะแค่ตู้เย็นนี่โอ้โหดีใจมากเลยนะคะ
เออลองบิดดูสิครับมันกว้างไหม
กูเลยแล้วนึกว่าถูกผมเป็นดีใจด้วยเลยอุตส่าห์
โอ้โหเปิดไม่ได้เนี่ย
เอาออกซ่านี่นะเออ
ถ้าจะมา
โอ้ย
แล้วก็ค่อยเปิด
เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะเนี่ย
เปิดดูนะครับ
เอากระดาษกาวออกก่อน
ครับนึกว่าถูก
ใช่เปิดไม่ถูกไม่ได้ใช่
โอ้เขาติดกาวอยู่ เราก็พยายามจะเปิด
ดี
จะ
ทำตัวไม่ถูกแล้ว
เหมือนคนไม่มีตู้เย็นนะเนาะผมว่า ทำไม่ถูก
คนเรา
โอ้โห
ไม่มีตู้เย็น
นะคะโอ้โห
กว้างดีพอใส่ไหมแบบนี้
กว้างดี ใหญ่ดีโอ้โหถูกใจมากเลยค่ะ
ถูกใจไหม
เออ
ถ้าคิดว่าป้าคำใสน่ะขอปู่น่ะ
มันเป็นช่องเย็น
เล็กๆก็ได้นะคะแต่อันนี้ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะคะโอ้โห สมใจคิดจริงๆนะคะว่าสาธุปู่เอ้ยขอให้ได้บ้างเถอะ
ขอยังไม่ทันข้ามวันเลยได้แล้วเนาะโอ้ยสาธุสาธุ
โอ้ย แบบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ ว่าได้นะคะวันนี้ก็ขอบพระคุณ
นั่นแหละ เหมือนถูกหวยเลยวันนี้
ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ
ยิ่งกว่าอีก
ลูกได้แล้วนะคะก็สาธุสาธุนะคะต่อไปนี่ก็ขอให้
ก่อนนะคะเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้า
ได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ทั่วไปนะคะ
ไป คนสวยไปลำ
เดี๋ยว ขอให้ป้าหน่อยถูกรางวัล
กับยายกับหนูกับพี่เสือ
2 ล้านอย่างน้อยนะคะก็ขอ
สามคน
ได้12 ล้าน
หนูน่ารักจังวันนี้
ก็ 18 ล้านเด้อ
เป็นยังไง ดีขึ้นหรือเปล่า ดีขึ้นยัง
ก็ดีขึ้น
เจ็บ
หายเจ็บ
สาธุสาธุ
แต่แค่หายเจ็บมันก็ยังไม่ได้ดี
เอาไว้ที่นาหรือไว้ที่บ้านเนี่ยแม่
แต่ก็พูดได้อยู่นะลูกเนาะ
ส่วนมากชีวิตอยู่ที่บ้าน
เก่งแล้วพอน้องตองเขาเป็นคนเก่ง
ดีใจมากเลยนะ
ขอบคุณป้าหน่อยนะ
ใครซื้อหมวกให้สวยจัง
ป้าหน่อยนะคะ
FC ค่ะ
ป้าหน่อยนี่
โอ้ซื้อใส่กันฝนเนาะ
FC ซื้อหมวกให้
เจ้ายัง ที่เป็นสะพานบุญอ่ะ
นี่นะคะ เราก็อยู่กับน้องตองนะคะ FC
ยังไม่จบ ยังไม่จบ
ด้วยนะคะ
ยังไม่
วันนี้ยายกับน้องตองรำด้วยกันกับเสือพาไปสามคนนะคะ
ที่เป็นสะพานบุญ โอ้โห ยังไม่จบนะ ขอให้พี่อนุวัฒน์เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีหมดเลยเด้อ
นะลูกเนาะ นี่นะคะก็ได้รำแล้ว
สาธุสาธุ
ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเด้อ
ได้รำกับน้องตองแล้วค่ะ
สาธุแม่ต้องบอกคนละงวดกับป้าหน่อยนะงวดเดียวกันถูก
น้องตองคนสวย กว่าจะได้คิว
ไม่เอา
ยาว
งวดเดียวกันก็ได้มันหลายอยู่
ฝนก็ไม่หยุดตกสักทีเนาะลูกเนาะ จะได้ไปนั่นกันน่ะฝนไม่หยุดตกสักที
30 ล้านนู่น
งวดนั้นแม่อย่าขอนะเพราะว่าแม่
พรุ่งนี้จะหยุดตกไหมหนูไปโรงเรียนวันไหนล่ะ
ขอรางวัลที่หนึ่งสองคนก็จะไม่ได้นะแม่
อาจจะวัน
ถ้านั้นก็ขอให้ป้าหน่อยก่อนงวดหลังก็ขอให้พี่อนุวัฒน์
พฤหัส หรือเปล่า เพราะว่าหยุด6 วัน
หยุด6 วันถึงวันที่เท่าไหร่
ไม่รู้
พรุ่งนี้วันที่1
วันที่3
หยุดถึงวันที่3เราก็อยู่ได้อีก2 วันโอเค โอเค
ก็มีค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปกัน
ขายของไม่ดีแต่ว่าเฮียบอยมาก็ได้ขายของ
ให้ฝนหยุดก่อน โอ้
แล้วตู้เย็นตามมา
ไม่ทำไมบอกเฮียบอยมาได้ขายของ มี FC
น้องตองไปเราไปรำกันไปลูกไปเดินเอา ไป
คุณแม่
เดี๋ยว
พี่เสือยังไม่มาเลย
เขารอหนูอยู่นู่นเดินไปแล้วไป เราเดินไปรอหนูกับยายนี่แหละเขาไปแล้ว นั่นเห็นนะเขาเรียกแล้วไปลูกมา ไปไปมานั่นเขาเรียกแล้วมั้ง นั่นพี่เสือเรียกแล้วเร็วๆลงมา เดินเอา
ค่ะ
พี่เสือเรียกแล้วนั่น เขาเรียกแล้วลูกไป ทางนี้ลูกอย่าเดินเร็วมันกระเด็นใส่ละเสื้อผ้า ตามน้องพลอยไปลำ ระวังล้มนะ